สวัสดีครับ พ่อผมคนหลังคัน นี่ว่าดักปูครับ แยกกระทิงลายคือเก่า อากาศ โอ้ ใส่แล้วล่ะครับ คลื่นแห้งขนาด โอ้ เหยียบแต่หอยเม่นเนี่ย
อ่ามาแล้ว
โอ้ ฮะ อืม คลื่นแห้ง
โอ้ปักมือ เหงื่อแตกเลยวะ
สร้างแต่หอยเม่นเนี่ยแหละเหยียบเจ็บขนาด นี่คือว่าพอคือว่าพอจักโตแล้วบัดนี้ มึกมึกมึกแล้วครับมึกมึกโอ้มึก ฮะ
โอ้โห
อ่ามึกเออมึกมึกมึก อืมมึก กุดกุดหมดโอ้ย มึกแล้ว ผลงานครับ ว้า ไหน คลื่นแห้ง ยังเว้นคลื่นแห้ง กั้ง
มันกัดบ่นี่
บ่บ่กั้งคือกับกุ้งอะ กั้ง เนี่ยเนี่ยปูปูปูมาแล้วเริ่มติดแล้วน้ำเริ่มเริ่ม ไซส์สวยๆ สวยสวยๆอ่า อืมโอ้
ได้ค่าหมูขึ้นเนาะ
ฮะ
ได้ค่าหมูขึ้นบ่
เออ
ได้กับเขาวแรก ผัดกะเพรา
เออ แต่ก็เขาแรงแหละคนละกองคนละกอง มาหาปูกลายเป็นผู้ประสบภัยแล้ว มาละมาละมาละ พอกูนาเด้โอ้สองตัวเลย ไม่นั่นอีกตัวหนึ่งไหมเนาะเนื้อปลา ปลาอีกตัวสองตัวเลย อ๋อแล้วตัวนั้นอ่ะ ตอนบดตึงแล้วมันติดนะ
เมื่อยสิแล้วนี่
อืมติดไปเออออกแล้ว นั่นเลย
มีตลอด
ไปไปละ
เดี๋ยวก็อยู่นี่ละ
อืม เจอไหม เร็วเลยนะ
เรือเสื่อนอะไรเงี้ย
ถ้ามันไม่ตึงอะติดดีถ้ามันตึงอะ จะหลุด น้ำลงต่ำแล้วเริ่มจะติดแล้ว เริ่มจะมีตัวแล้ว มีตัวแล้วน้ำลงต่ำแล้ว ตัวสวยไปวันนี้
ไว้ไว้
เออ ปิดปิด อันนี้มัน เออใบพัดมันอะ เขากักคนเดียวเขากักได้วะหลากไปหลากมาเนาะทั้งขืนทั้งสัตว์เนาะ
มามั่งเขาเลย
เออมั่งแต่ก็มั่งเขาบกขวมเนาะก็มั่งเขาใหญ่ มั่งเขาใหญ่บกขวม บ่ไหวมันขืนแห้ง แต่จังหวะที่น้ำลงหลายๆแล้วก็เคี่ยงของเขาน้ำไหลเร็วๆครับติดดีครับ
เห็นเฉยวะ
มาแล้วมาแล้ว กังก็ติด ปูก็ติด
ไว้ไหมไว้ไหม